มดกัดหัวตรงไหนลูก
ต่อ
ตรงไหนอะลูก
ตรงนู้นจ้ะ มดไก่โอ้ตรงนู้น
โอ้ตรงไหนตอนหนูไปเก็บส้มจี๊ดเหรอ
มดไก่ โอ้
มดกัดหูด้วย ทำไมมดกันใจร้ายอย่างนั้นน่ะ
กัดติมดกัดดูดู
โอ้มดกัดดื้อๆด้วย โอ้โห กัดเมื่อไหร่ลูก
แต่นะกัด ดู
กัดดื้อๆนะนะ แล้วกัดเมื่อไหร่จ๊ะ ตอนที่หนูไปเก็บส้มจี๊ดน่ะเหรอ
ไม่หวง
ไม่ล้วงอะไรลูก
ดูดู
โอ้ ไม่ล้วงดื้อๆจ้ะ
แม่กด
โอ้ยาย่าโกรธจ้ะล้วงดื้อๆไม่ได้
แม่กด
อืม อายคนใช่ไหมล้วงดื้อๆอายคนใช่ไหม
แม่กด
โอ้ยาย่าโกรธเลย
ไม่ ไม่เจ็บจุดบน
อ้าว ทำไมไม่เตะฟุตบอลน่ะลูก
กลับบ้าน
โอ้ยาย่าโกรธนะนะแล้วเหรอ ไม่เตะฟุตบอลก็กลับบ้านเลยเหรอยาย่า โอ้นานะล้วงดื้อๆยาย่าเลยไม่เตะฟุตบอลด้วยยาย่ากลับบ้านไปเลยเหรอ โอ้หนูก็อย่าล้วงดื้อๆสิลูก
แม่ กด
โอ้ยาย่าโกรธเลย
กลับบ้าน
เข้าบ้านไปเลยเหรอ
กลับบ้าน
อ๋อนานะก็เลยเข้าบ้าน เข้าบ้านมาอยู่กับใคร
กับผม
อ๋อ กับกง กงชวนไปทำอะไรนะ
กลับบ้าน
อ๋อ เข้าบ้าน อ๋อ กงชวนเข้าบ้าน
กงปิด จมจี
อ๋อกงกงหยิบส้มจี๊ดให้นานะเหรอลูก
กงปิดจมจี
อ๋อ กงหยิบส้มจี๊ดให้นานะ
กงปิดจมจี
อ๋อ บีบเหรอลูก บีบส้มจี๊ดให้นานะ ลูกเล็กลูกใหญ่อะส้มจี๊ดอะลูกเล็กหรือลูกใหญ่ หืม
มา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 เก่าไอ
แม่แม่ทำ
เก่า ก็ ไก่ ไก่ยอบ
อะไรอีกรอบหนึ่งลูก
กัว
เกาหัว อ๋อแล้วเกาหัว เนี่ยเกาอยู่
สาม หนึ่ง สี่